ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็วันนี้ผมขออนุญาตมาตรวจบ้านนะครับ
โอ้โหยินดีมากครับ นี่นะครับตอตรวจบ้านนะครับที่จะมาตรวจบ้านให้ผมนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
โหดีใจมากๆนะครับ
ครับครับผมช่างเมธนะครับ
ช่างเมธ
ครับครับ
โอ้ตรงๆนะครับ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็มาตรวจบ้านแบบแพงๆของประเทศนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่
โอ้โหเห็นครับเห็นครับว่าแบบพี่ไปทุกหมู่บ้านแล้ว
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อันนี้การทีมมาเขากำลัง brief กันอยู่ครับ คือผมมาอธิบายนะครับ ก็เลยเตรียมทีมมาตรวจโดยเฉพาะ จะได้ไม่ต้องเอาคนที่มาตร้วจมาอธิบายนะครับ
โอ อ่าครับผม
ก็ตอนนี้ก็เขาก็กำลัง brief งานอยู่ว่าใครทำอะไร ส่วนใหญ่เขาก็คนตรวจคนหนึ่งฉีดน้ำคนหนึ่งตรวจภายนอกคนหนึ่งนะครับแล้วตรวจไฟฟ้าคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าเขาตรวจอะไรกันนะครับ
อืม อ่า โอ้มีบินโดรนด้วยนะฮะ
ใช่ครับก็ดูเช็ค
อือหือ
ครับบ้านพี่ตรงก็จะมีแทงน้ำให้นะครับ ตัวนี้แทงน้ำขนาด 1,500 ลิตรนะครับ
เอาแท้งนี้1,500 ลิตร
ใช่ครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ ให้ข้างบนนะครับ ปั๊มน้ำก็ ขนาด 350 วัตต์นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็คืออันเนี้ย น้ำเนี้ยเป็นน้ำที่เราใช้งานนะครับคือน้ำที่พี่ตรงๆอาบน้ำอ่ะ
อ๋อคือน้ำที่ผมอาบน้ำมาจากแท้งนี่แหละ
อาบน้ำแปรงฟันอ่ะ
อ่าฮะอ๋ออันนี้350 ลิตร
ตัวนี้แทงน้ำขนาด 1,500 ลิตรนะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้แทงขนาด 350 วัตต์
แท้งขนาด350
ปั๊มขนาด
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ปั๊มขนาด 350 วัตต์
ปั๊มขนาด350 วัตต์
แทง 1,500 ลิตรครับ
แท้ง1,500 ลิตร
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ทางโครงการเขาได้ออกแบบไว้ว่า เวลาเราล้างถังล้างตรงนี้ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ ล้างถังน้ำ
อ๋อล้างถังน้ำได้
คือที่เราอาบน้ำที่เราแปรงฟันบางทีเราไม่รู้ว่ามีอะไรไปตายในน้ำหรือเปล่า
โอ้โห
<laughs> ถูกไหมครับ
โอ้โหแย่เลยครับ
ก็แนะนำว่าติดเครื่องกรองน้ำก่อนเข้าแท้งได้เลยนะครับ
ติดเครื่องกรองน้ำก่อนเข้าแท้ง
ใช่ครับ ก็คือน้ำที่เราใช้การันตีว่าเบื้องต้นมันถูกกรองมาแล้ว แต่มันกินไม่ได้นะครับคือกรองหยาบนะครับแต่นี้เมื่อมีหลาย
อ่า
ๆ ที่ที่จะติดเครื่องกรองน้ำก่อนเข้าแท้งครับส่วนใหญ่เบื้องต้นนะครับ
ใช่ไหม
ก็ไปดูเครื่องกรองง่าย ๆ ที่โฮมโปรครับโฮมโปรทุกสาขาเขาจะมีแผนกเครื่องกรองน้ำก่อนเข้าแท้งอะครับ
อ่า
แท้งน้ำเนี้ยถ้าสมมุติใครไม่ติดเครื่องกรองน้ำก่อนเข้าแท้งเนี่ยเราก็ต้องมา service ล้างถังน้ำก็ผมแนะนำว่าทุก1 ปีนะครับให้ล้าง1ครั้งนะครับ
หนึ่งปีให้ล้างหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ ซึ่งมีบริการหนึ่งนะครับตอนหรือบ้านครับเป็น Home Butler นะครับ ก็คือบริการล้างแท้งน้ำด้วย
โอ้ โอ้โห
1 ปีต้องล้างแท้งน้ำถ้ามีเครื่องกรองนะครับ
อ๋อต้องมีเครื่องกรองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าไม่มีเครื่องกรองก็แนะนำให้ล้างแท้งน้ำครับ
อ่าครับ
ทุก 1 ปีครับ
ทุกๆหนึ่งปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้ามีเครื่องกรองก็จะดีกว่า
ใช่ครับ ก็น้ำก็จะสะอาดกว่าครับ
อ่า
ครับ อย่างนี้นะเราจะได้แบบไม่ต้องนั่งทำการบ้านเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับบ้านไทย เชิญด้านนี้นะครับ โอเคครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบ่อดักไขมันนะครับ
บ่อดักไขมัน
บ่อดักไขมันนะครับ รับน้ำจากที่ครัวครับ
อ่ารับมาจากครัว
ที่ครัวมันจะมีท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ลงมาที่บ่อดักไขมัน ทุก1 เดือนนะครับที่ตรงๆต้องทำความสะอาดล้างถังดักไขมันนะครับเพราะว่าในนี้จะมีคราบจากการที่เราทำอาหารนะครับ
อ๋อ
พวกเศษอาหารต่างๆครับ มันจะลงมาที่นี่นะครับ แล้วมันจะอยู่ที่ตะกร้า
อ๋อครับ
ทุก 1 เดือนนะครับ ให้ทำความสะอาดเอาของที่อยู่ในตะกร้าทิ้งไปนะครับ
ทุกหนึ่งเดือน
ไม่ต้องทิ้งตะกร้านะครับ <laughs> ไม่ต้องทิ้งตะกร้าครับ
อ๋อ
เอาเศษคราบไขมันในตะกร้าทิ้งไป
เอาแค่ ไปทิ้งขยะไปไม่ต้องไปถึงขั้นจ้างบริษัทอะไรเรามาเปิดทำเองได้
ใช่ครับ ตอนตรวจบ้านมีครับ
อ๋อตอนตรวจบ้านมีใช่ไหมฮะ
มีคือบริการล้างถังดักไขมันนะครับ
อ๋อ
คือสภาพที่เปิดมาตอนนี้อย่างเงี้ยพี่ดูนะ มันสะอาดสดใสนะ
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูรูปที่มันแบบว่า
จริงเหรออยู่ไป
ที่คนจะไม่กล้าตักเลย
โอ้โห
แต่ตอนตรวจบ้านก็มีบริการอยู่ครับ
โอ้โอเคครับโอเคครับ
คือจ้างได้คือ
ได้ครับได้เดี๋ยวได้ใช้บริการกันแน่นอน
ถ้าขี้เกียจจ้างได้นะครับ
ได้ครับได้เลยครับ
ครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าบ่อดักกลิ่น
บ่อดักกลิ่น
บ่อดักกลิ่นก็คือน้ำที่เราอาบน้ำน้ำที่เราล้างมือน้ำที่เราใช้งานในห้องน้ำทั้งหมดนะครับจะมาลงที่บ่อดักกลิ่นตัวนี้ชื่อของมันก็คือดักกลิ่นก็คือมันมีข้องอเนี่ยหงายขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นมันย้อนกลับท่อไป
อืม อืม อ
เพราะว่าท่อตัวนี้มันต่อไปที่บ่อบำบัดบ่อนี้บ่ออึ
ืม อ่าครับผม
กลิ่นมันจะเหม็นไง
ครับ
ท่อน้ำทิ้งไม่ได้ต่อตรงมาเลยเพราะงั้นกลิ่นอึมันจะย้อนกลับท่อเขาเลยออกแบบบ่อนี้เพื่อที่ดักกลิ่นก่อน
อ่า ก่อนมาถึงจุดนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือน้ำที่เราอาบน้ำน้ำที่เราล้างมือต่างๆนะครับจะไหลลงที่พื้นจะลงที่ดักกลิ่นเอาอย่างนี้ครับเวลาสมมติซื้อบ้านใหม่อ่ะเข้ามาในบ้านอ่ะทำไมบ้านเหม็นวะต้องมาดูบ่อนี้เลยหนึ่งคือเราไม่ได้เข้ามาบ้านนะครับน้ำที่อยู่ที่ข้องอเนี่ยมันแห้ง
ครับ ครับ
พอมันแห้งปุ๊บกลิ่นมันเลยย้อนกลับได้
อืม
เข้าใจไหมครับแต่อันเนี้ยมันไม่แห้งคือมันมีน้ำกลิ่นมันจะย้อนกลับน้ำเข้าไปไม่ได้เพราะตัวเนี้ยมันต่อไปที่พื้น
อ่า อ๋อครับ
เวลาเดินเดินเข้าไปในบ้านว่าเอ๊ะทำไมบ้านซื้อบ้านใหม่ๆไม่เข้ามาอยู่เลยทำไมมันเหม็นวะต้องมาดูที่นี่เลยครับ
จะไม่กลิ่น อ๋อต้องมาดูที่นี่เลย
อันนี้เป็นทริคก็คือเวลาพี่ตรงซื้อบ้านปุ๊บเข้ามาล้างมือเปิดฝักบัวอะไรหน่อยเพื่อเติมน้ำในนี้นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับบางทีน้ำนี้มันแห้งมันหายไปครับ
อ๋อก็ต้องคอยเช็คหน่อย
ใช่ใช่ครับก็คือถ้าซื้อบ้านไม่เข้ามาต้องมาเปิดน้ำหน่อย แค่นี้ครับที่อยากจะบอกง่ายๆ
อ๋อ อ๋อนี่คือทริคเลยทริคเลย
ไอ้นี่คือตัวนี้ครับคือบ่อบำบัดนะครับ
บ่อบำบัดไม่ใช่บ่อที่ผมลงไปนวดอย่างนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
บ่อบำบัดคือเวลาเราอื้อครับ
ครับ
มันจะลงมาที่นี่เลย
อ๋อจะลงมาที่นี่
ทุกห้องนะครับลงมาที่นี่บ่อนี้มีความสำคัญคือบ่อนี้เป็นบ่อบำบัดแบบสมัยใหม่ไม่ต้องนั่งดูดซ่วมเลยมันจะใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายจุลินทรีย์ก็จะมีหน้าที่กินอึของเราแล้วก็บำบัดคุณภาพน้ำก่อนปล่อยออกสู่สาธารณะที่บ่อนี้
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือบ่อ
มีน้ำไหลออกจากท่อ4 นิ้วอ่ะแสดงว่าเบื้องต้นเนี่ยบ่อบำบัดใช้งานได้เคยเห็นข่าวไหมทุกปีเลยอึอยู่งูมันกัดก้นคน
ข่าวอะไรฮะ งู งู อ่าฮะฮะฮะ
มันมาจากทางไหนอ่ะมันก็มาจากบ่อนี้แหละพี่ตรงๆเห็นไหมมันมีท่อ
โอนมาจากนี่ ครับ
4 นิ้วออกมาแบบนี้
อ๋อ
และไอเนี้ยมันไปต่อออกข้างหน้าบ้านและหน้าบ้านมันไม่มีอะไรกัน มันก็จะเลื้อยมานี่เข้านี่เข้านี่
เข้านี่ขึ้นโถ
ใช่ครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้พี่ตรงทำตัวตะแกรงนะกันงูไอ้ตอนดูบ้านทำอยู่เดี๋ยวผมติดให้
อ๋อ ได้ครับอ๋อก็มีตอตรวจบ้านมีบริการ
มีตะแกรง
มีตะแกรง
ป้องกันไม่ให้งูมากัดก้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องกลิ่นเหม็นของบ้านเนี่ยกลิ่นเหม็นอับของบ้านในห้องน้ำเนี่ยครับมาจากบ่อนี้เลย
อืม
เพราะว่าทุกอย่างนะครับต้องผ่านการบำบัดที่นี่ ถ้าบ่อนี้เหม็นกลิ่นมันก็จะเหม็นทั้งหมดเลยนะครับทำยังไงไม่ให้เหม็นก็คือเติมจุลินทรีย์ครับ
อ๋อ
เติมยังไงก็คือหย่อนใส่ชักโครกไว้ได้เลย
อ๋อ
นะครับ ห้องไหนก็ได้ทุกห้องมันจะลงมาที่นี่
อ๋อเดี๋ยวมันจะลงมานี่เอง
ใช่ครับ ไม่ต้องมาเปิดฝาตรงนี้นะ
อ๋อครับ
หย่อนใส่ชักโครกไปเลย มันก็ลงมาที่นี่
อ๋อซึ่งก็มีขายทั่วไป
ใช่ครับทำไมต้องเติมจุลินทรีย์เพราะว่าจุลินทรีย์มันตายทำไมจุลินทรีย์มันตายก็เพราะว่าเวลาเราล้างห้องน้ำกรดหรือน้ำยาต่างๆ
อืม
มันไปฆ่าจุลินทรีย์นั่นเองก็คือยิ่งเราล้างห้องน้ำบ่อยจุลินทรีย์ก็ตาย พอจุลินทรีย์ตายปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรบำบัดคุณภาพน้ำครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไอ้งูมันเข้าทางไหนนะครับมันเข้าทางท่อ4
อ๋อ ครับ
นิ้วด้านโน้นถูกไหมแล้วมันต่อระบายน้ำออกมาด้านนี้นะครับ ก็ติดที่บ่อนี้ได้นะครับ
อ่า ครับ อ๋อก็นี่ก็คือตรวจบ้านครับตอนตรวจบ้านมี
พันท่อนะครับ ก็เราไม่ได้ปิดแบบให้มันปิดตายไปเลยเพราะว่าเวลาเราลอกท่อมันจะได้ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เจน
อันนี้ก็รอบบ้านแล้วเนาะรอบบ้านแล้วต่อไปก็เดี๋ยวในบ้าน
พวก defect ต่างๆครับเนี่ยครับบินเห็นนะครับ บินอย่างนี้ไม่ได้ต้องแก้
อ๋อ
ตรงนี้น่าจะมีโปร่งอยู่อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปเคาะกันดูนะครับ
ได้
แต่นอกนั้นก็คือตรวจบินตรวจโปร่งข้างนอกก็โอเคนะครับ ก็คือปูดีครับไม่มีโปร่งเลยนะครับ
อืม
มีบิ่นนิดนึงบางทีแบบช่างเขาทำบ้านแล้วทำอุปกรณ์ตกหล่นอะไรเงี้ยมันก็จะแตกได้นะครับ
โอเค อืม อ๋อมันเกิดขึ้นได้อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
ครับใช่ใช่ที่ดูรอบตัวบ้านนะครับ สีก็โอเคอยู่นะครับก็เดี๋ยวพวกสีเนี้ยมีรอยร้าวรอยเลอะอะไรเงี้ยไปดูรอยร้าวนิดนึงก็ได้
อืม ได้ครับได้
ก็พวกรอยร้าวเนี้ยเป็นรอยร้าวปกติครับรอยร้าวอันนี้เป็นคลื่นเฉยๆแต่เป็นคลื่นไม่คม เบื้องต้นนะครับ ผนังรอบตัวบ้านนะเดี๋ยวให้เขาทาสีใหม่หมดแล้วก็ขัดพวกนูนไม่เรียบนิดนึงครับ
อืม
แต่ไม่มีรอยร้าวอะไรที่เป็นรอยร้าวโครงสร้างใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นรอยร้าวผิวเฉยๆนะครับ
อ่าครับ อ่าโอเคครับ
ครับ ตอนนี้เข้าบ้านแล้วครับ
เข้าบ้านแล้วครับ <laughs> เอาครับทุกคนเข้าบ้านแล้วครับไปครับไปครับ
เราก็จะตรวจระบบไฟฟ้านะครับ ตรวจเต้ารับแต่ละเต้านะครับ อันนี้เราตรวจทุกเต้าเลยนะครับ
อืม
เรื่องต้นมันมีรูอยู่3รู รูหนึ่งมีไฟ
อืม
รูหนึ่งไม่มีไฟและรูหนึ่งเป็นสายกลาง
อ๋อ อ่า
เราเช็คว่าง่ายๆคือไอ้3สายมีครบ3สายไหม และ3สายเนี่ยต่อถูกต้องหรือเปล่า ต้องเช็คทุกจุดนะครับ ก็คือเราใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะบอกว่าแรงคลื่นไฟฟ้าตอนนี้เราได้มิเตอร์จริงแล้วครับ ก็ 220-230 โวลต์นะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับเครื่องตัวนี้มันจะละเอียดมากเลยครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะเช็คได้ทุกสายเลยครับว่ามัน
ครบไหมมันใช้ได้หรือเปล่า
ขาดหรือเปล่า ใช่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเล่นเน็ตแล้วสะดุด
อ่าอ๋อแต่นี่ก็คือครบ
ครับ ครบทั้งหมดเดี๋ยวให้น้องอธิบายที่หน้าตู้ก่อน
อ๋อ ได้ครับได้เลยครับ
ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าตอนนี้บ้านลูกค้าเนี่ยใช้ไฟที่ผ่านมิเตอร์แล้วนะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอลรุ่นใหม่ของทางการไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นไฟที่อยู่ในบ้านตอนนี้จะเป็นไฟจริงที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ด้านตัวแรงดันเนี่ยผมทำการเช็คให้หมดแล้วนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
อ๋ออยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
โดยตัวตู้เนี่ยอาจจะมีเรื่อง defect เล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเช่นยากันบาดพวกการทำความสะอาดนะครับ การใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างตัวระบบสื่อสารเนี่ยที่คุณเมธเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือตัวสัญญาณแลนนะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวปล่อยสัญญาณที่ฝั่งทางนี้นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ให้ฝั่งนั้นเช็คสัญญาณว่าสัญญาณปกติหรือเปล่า
ครับ
ก็อย่างที่คุณเมฆอธิบายให้เมื่อกี้นะครับว่าปกติดี ส่วนตัวสัญญาณทีวีเนี่ยทางโครงการยังไม่ได้มีการเข้าหัวให้นะครับก็ยังทิ้งเป็นสายเปลือยไปอยู่
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็ถ้าในรอบ2เนี่ยถ้าทางโครงการมีการเข้าหัวให้ หรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นการติดตั้ง splitter ที่ลงสัญญาณทีวีให้ด้วยเนี่ยผมก็จะมาเช็คให้อีกทีนึงได้นะครับ
ครับ อ๋อครับผม
แต่ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางสเปคของโครงการด้วยนะครับเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยคือเบรกเกอร์ที่เมื่อเกิดไฟรั่วนะครับมันจะตัดตัวเองให้เพื่อให้เกิด safety ในการใช้นะครับเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยจะต่างจากเบรกเกอร์ปกติตรงที่จะมีปุ่มหน้าเครื่องตรงนี้นะครับปุ่มนั้นเนี่ยเป็นปุ่มสำหรับการ
อืม ครับ
test หน้าเครื่องถ้าผมกดปุ่มตรงนี้เบรกเกอร์ก็จะตัดเสมือนการเกิดไฟรั่วและถ้าเราขึ้นได้เนี่ยก็แปลว่าไฟบ้านใช้งานได้ปกติ
อ่า
อย่างนี้ทางเราจะมีการทดสอบ showcase ให้ดู1เคสนะครับขอความกรุณาอย่าทำตามที่บ้านนะครับเราทำการทดสอบว่าตัวต้อนรับตัวนี้มีเบรกเกอร์กันดูดหรือเปล่านะครับ ได้เสียงเมื่อกี้ไหมครับคือเสียงเบรกเกอร์ตัดของโซนต้อนรับในโซนนี้
ครับ
ตอนนี้ต้อนรับยังมีไฟอยู่นะครับเพื่อความ safety เราตัดไฟก่อนนะครับเราก็เสียบตัวสายเปลือยนะครับ ก็ให้ทางคุณเมฆ on เบรกเกอร์ให้ได้เลยครับ
นี่เป็นการ test นะครับ
ครับตอนนี้ตัวสายเปลือยเนี่ยก็จะมีไฟนะครับ ถ้าผมเอาสายเปลือยตัวนี้จุ่มลงไปน้ำก็เสมือนกับการว่าเกิดไฟรั่วนะครับ ได้เสียงไหมครับเมื่อกี้ก็เสียงเบรกเกอร์ตัดครับเมื่อเกิดไฟรั่วเนี่ยภายใน
อ๋อได้ยินเสียงครับ
0.04 วิเบรกเกอร์ต้องตัดให้เรานะครับ
ครับอ๋อ
ใช่ครับ ตอนนี้ตัวตรงนี้ก็จะไม่มีไฟแล้ว และในภาวะที่ไฟรั่วค้างอย่างนี้นะครับเบรกเกอร์ที่ตัดให้เราเมื่อกี้ครับคือเบรกเกอร์เริ่มถึงตรงนี้
อ๋อที่
ตอนนี้สายยังอยู่น้ำอยู่ยังเกิดไฟรั่วค้างอยู่นะครับ
ไม่ติด
ผมไม่สามารถเอาขึ้นได้
อ
นะครับผมื
ม
นี่ก็เป็นตัว safety ของตัวเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ประเภทนี้ก็จะติดอยู่ที่ต้อนรับชั้น 1 แล้วก็ตัวเครื่องทำอุ่นเป็นอย่างน้อยนะครับตัวเบรกเกอร์ที่เบรกเกอร์กันดูดของบ้านลูกค้าเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับหมายความว่ามันจะสามารถตัดอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้แน่นอนในเรื่องของระบบไฟฟ้าบ้านลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ1
โอ้
เดือนหรือ 3 เดือนก็ได้ครับแนะนำให้ลองมากดแล้วเอาขึ้นดูนะครับ
ถ้าขึ้นไม่ได้ก็
แปลว่าถ้ากดแล้วไม่ตัดหรือว่ากดแล้วไม่สามารถเอาขึ้นได้เนี่ยแปลว่าตัวเบรกเกอร์เนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ
รั่วแล้ว
คือพี่ตรงๆไม่ต้องเอาสายไฟไปจุ่มน้ำแบบ
อืม <laughs>
จากระบบสุขาภิบาลแล้วระบบไฟฟ้าแล้วอันนี้คือการรั่วซึมนะครับแล้วก็หลังคาการรั่วซึมเนี่ยเราก็ฉีดน้ำอย่างเงี้ยทุกหลังเลย
อื ม ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่องวัดความชื้นมาวัดนะครับว่ามีน้ำรั่วหรือเปล่าแต่เราจะมีเครื่องตัวหนึ่งวัดความชื้นครับว่ามีรั่วหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ๋อ อ๋อก็จะได้เห็นเลย
ใช่ครับคือแบบนี้เราตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับต้องมีเครื่องก็เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้นะครับเครื่องวัดความชื้นนะครับ
ครับ ครับผม
ใช้ในการวัดว่ามีความชื้นที่กรอบรอบเฟรมที่เราฉีดหน้าต่างหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
เราลองทิ่มไปนะครับก็คือถ้าสมมติค่าเนี่ยมันประมาณ 8.4 อย่างเงี้ยแสดงว่าผิวแห้งปกตินะครับ
ปกติ อ๋อเป็นปกติ
แต่ถ้ามีความชื้นหรือมีน้ำแล้วเดี๋ยวผมลองทิ่มที่ตัวผมนะครับเห็นไหมถ้า 20 กว่าขึ้นเนี่ยมันจะขึ้น high ขึ้น high แสดงว่าอันเนี้ยมีความชื้นอย่างที่พุงผมเนี่ยครับนะครับ
ครับ อ๋อ
เปียกเสื้อเปียกไงก็
<laughs>
20 กว่าทำให้
อ๋อก็คือจิ้มเช็คได้เลย
ใช่ครับใช่ครับมันก็ขึ้นแดงไงครับแสดงว่ามีความชื้นแล้วครับ
อ๋อโอ้ง่ายๆชัดๆเลย
ใช่ครับคือเราไม่ได้ตรวจด้วยตาเปล่าครับเราจะมีเครื่อง
5ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
จ้าบอะไรอย่างนี้เลยฮะ ก็ต้องขอบคุณทางตอนตรวจบ้านด้วยนะครับต้องบอกว่าเนาะอยู่กับผมทั้งวันเลย
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็คอยเช็คนู่นนี่นั่นให้คือจุดเล็กๆทางตอตรวจบ้านทางพี่เมธเนี่ยก็คือโอ้โหดูคือละเอียดมากละเอียดมากจริงๆแล้วก็ด้วยเครื่องเนาะเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับของฝั่งพี่ก็คือมีครบอะนะครับเราเช็คได้ทุกจุดไม่ว่าจะเรื่องไฟฟ้าหรือว่าเรื่องตามผนังหรือว่าน้ำรั่วอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องท่ออะไรเงี้ยจริงๆมันยังมีบริการอีกหลายอย่างเนาะที่ทางพี่อาจจะยังไม่ได้พูดใช่ไหมครับก็โอ้โหขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณทางตอตรวจบ้านด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับครับ ครับ
ดีใจมากครับดีใจมาก
ไว้บ้านเสร็จ
บ้านเสร็จ <laughs> เดี๋ยวไว้มานะครับเดี๋ยวไว้ต้องมานะครับฝากทางตอตรวจบ้านด้วยครับนี่นะครับพี่เมธนะครับโอ้โหคุยสนุกเน้นคุยครับวันนี้เน้นคุยครับสนุกเฮฮาครับไม่เบื่อด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
Waste my time.